คงหลงลืมไปไอ้พวกกล้าลองดี จะให้ข้าทำใจให้อภัยไม่มี ผิดแค้นอย่างข้า
เหรอ
ฟังรึกใจเรา
เหรอ
ข้าไม่คิดเยียวยา
เหรอ
แต่จะ
แผ่และเผา
ภาระที่ยังรอทำเวรกรรมที่เราต้องสะสางใครสันติเจรจาก็ทรยศหักหลัง
เจ้าหญิงจะต้องชดใช้วันนั้นที่ทำเอาไว้
อะไรที่มันได้พากไป ลมพายุมาให้เป็นเมฆดำมัวมนไร้ทางให้หลบเยื่อยังหากฝนเทการุมและกาหนำ
เด็ดดึงให้โจมเด็ดดึงให้โจม
แกจะต้องชดใช้จนบรรลัยไปต่อตาเลือดก็ต้องล้างด้วยเลือดเอามือมาทาสาบชักแค้นที่แรงน้ำป่าดิดดึงให้จม ให้แกระทนคิดช่วยโรคกันที่มืดเบอร์จะรับได้ไหมการทวงคืนที่ต้องเจอเจอ เอาคนรักแกมากรีดให้เลือดเต็มตาและแกช่วยเขาไม่ได้จะทนได้ไหวเหรอแกจะจำทุกภาพที่เขาร้องไห้รำพันแต่ไม่อาจจะช่วยคนรักที่ถูกปริมวิญญาณแกคงได้ซึ้งถึงความเจ็บทรมานแล้วคงได้รู้เข้าใจว่านี่คือผลข้างนั้นลมพายุมาให้เป็นเมฆดำ มัวมนไร้ทางให้หลบเยื่อยังหากฝนเทเข้ารุมและกาหนำดิดดึงให้โจมดิดดึงให้โจมแกต้องชดใช้จนวันไหลไปต่อตา
ใช่
เลือดก็ต้องล้างด้วยเลือดเอามือมาทาสาบแค้นที่แรงน้ำป่าดิดดึงให้จมให้แกระทน